ผมรู้ว่ามันอาจจะดูอันตรายไม่ทั้งตัวน้องและตัวผม เดี๋ยวเราจะไปฟังกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพกลุ่มพวกนี้นะฮะว่าเขาหลอกพี่น้องชาวไทยเราอย่างไร เราไปฟังกันดูครับ
ครับ
เราก็บอกกันว่าครั้งที่แล้วคุณเทผมทำไม อำนาจผมถามหน่อยคุณไม่สงสารคนไทยด้วยกันหรอ
เฉพาะลูกค้าที่ที่ผมถืออยู่ที่ผมดูแลอยู่เนี่ยหลากหลายล้านเลยครับที่ฝากเข้ามาฝากเข้ามา
คนคนเดียวเนี่ยที่ดูแลอยู่
ใช่ครับ ผมเคยเห็นคนที่หนีออกไปแล้วเขาไปตามกลับมาได้ ใส่กุญแจมือเข้ามาเลยครับ แล้วก็พาเข้ามากลางออฟฟิศเลยในออฟฟิศเลย แล้วก็หวดกันตรงนั้นเลยครับ
วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของการที่ผมมีโอกาสได้เดินทางไป ประเทศเพื่อนบ้านนั่นก็คือกัมพูชาโซนฝั่งปอยเปต ผมมีโอกาสได้รับการติดต่อจากน้องผู้ชายท่านหนึ่งนะครับเรื่องของการอยากจะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งมิจฉาชีพต่างๆผมรู้ว่าการเดินทางในครั้งนี้มันเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างอันตราย เนื่องจากว่าผมเคยเดินทางไปแล้วครั้งหนึ่งก็ได้รับการเทจากน้องเนื่องจากว่าเขาเกิดการไม่มั่นใจในตัวผมตอนที่เราเดินทางไปในวันนั้นเนี่ยผมเดินทางไปคนเดียวไม่มีทีมงานไปแต่ผลปรากฏว่าวันนั้นเนี่ย น้องให้ข้อมูลผมว่าเขาเห็นผมหมดเขาเห็นทุกตั้งแต่ผมเข้ามาจนผมเข้าไปที่พักเขาไม่กล้าเข้ามาเลยวันนั้นก็เฟลไปนอนค้างอยู่คืนหนึ่งฮะแล้วก็กลับแต่ครั้งนี้เป็นการเดินทางครั้งที่สองแล้วมีการติดต่อจนน้องเขาผมเข้าใจว่าเขามั่นใจในการจะพบผมในครั้งนี้ผมรู้ว่ามันอาจจะดูอันตรายไม่ทั้งตัวน้องและตัวผมเดี๋ยวเราจะไปฟัง กลุ่มแก๊งมิจฉาชีพกลุ่มพวกนี้นะฮะว่าเขา หลอกพี่น้องชาวไทยเราอย่างไรเราไปฟังกันดูครับ
ขอนะครับสามสองหนึ่ง
ตอนนี้ก็อยู่กับน้องอำนาจแล้วนะครับอำนาจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ก่อนอื่นขอบคุณมากที่เปิดโอกาสมาให้โกบอยมาสัมภาษณ์คุณนะเรื่องของเว็บออนไลน์ที่มีปัญหาในประเทศไทยอยู่ในขณะนี้เราก็บอกกันว่าครั้งที่แล้วคุณเทผมทำไม
ครั้งที่แล้วผมผมไม่ได้เทครับผมแอบตามโกบอยอยู่ผมก็เห็นแล้วแหละว่าเออรู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยไม่กล้าเข้ามา
อ๋อแปลว่าครั้งที่แล้วนี่คือคุณก็เห็นผม
ครับเห็นครับ
ครั้งนี้ทำไมถึงเปิดโอกาสให้มาเกิดอะไรขึ้น
ผมซุ่มดูอยู่สักพักแล้วครับพักใหญ่ๆแล้วมั่นใจแล้วก็เลยตัดสินใจเข้ามา
โอเคคือข้อมูลที่ผมได้จากอำนาจมาเนี่ยเยอะมากและนี่คือตัวเป็นตัวหลักตัวหนึ่งเลยที่อยากจะบอกว่าอำนาจคือคนที่อยู่ในองค์กรพวกนี้เยอะมากวันนี้จะให้อำนาจมาเล่าให้ฟังเลยว่าที่มาที่ไปการเข้ามาในครั้งเนี้ยเขาเข้าไปอย่างวันนี้จะให้อำนาจเล่าให้ฟัง
ก็เริ่มต้นนะครับผมทำงานเป็นแอดมินเว็บออนไลน์อยู่ที่ฝั่งไทยแล้วทีเนี้ยได้มีโอกาสรู้จักกับคนที่อยู่ที่นี่ที่ปอยเปตเนี่ยครับมีการชักชวนให้มาทำงานให้ลองมาทำเขาบอกว่าเป็นให้มาทำงานเป็นแอดมินคาสิโนเว็บพนันทั่วไปเราก็เห็นว่าค่าตอบแทนมันดีครับดีมากก็เลยตัดสินใจลองมาทำดูทีนี้ก็เว็บคนจีนเนี่ยนะครับเข้าไปแรกๆก็คือก็จะเก็บพวกหลักฐานต่างๆของเรา
ทำในไทยมันไม่ดีหรอทำไมต้องมาอยู่ในฝั่งปอยเปตฝั่งนี้
ถามว่าทำที่ไทยไม่ดีหรอกมันถ้าเทียบกับที่นี่ที่นี่ค่าตอบแทนสูงกว่าครับแล้วก็ที่ไทยมันก็เสี่ยงด้วยก็เลยเหมือนกับว่าวัดดวงครับลองมาทำดูว่าเป็นยังไง
แล้วคุณไปรู้ได้ยังไงว่าที่ฝั่งนี้มันเปิดรับสมัคร
ผมมีคนรู้จักที่ทำงานอยู่ในนี้ครับบังเอิญว่าทางเว็บต้องการคนมาทำงานเขาก็เลยติดต่อมาแต่ว่าปกติมันจะมีกลุ่มกลุ่มออนไลน์ครับเป็นกลุ่มกลุ่มหางานกลุ่มอะไรแบบนี้เขาจะลงประกาศอัปเดตตลอดว่ามีที่ไหนบ้างออฟฟิศไหนบ้างที่เขากำลังรับต้องการคนมาทำงานเนี่ยครับจะติดต่อผ่านกลุ่มนั้นก็ได้แต่ว่าทางอย่างของผมเนี่ยคือมีคนที่รู้จักเขาติดต่อไป
นั่นก็แปลว่าคุณเดินทางมาถูกต้องตามกฎหมายก็คือเอกสารเมื่อกี้ที่คุณว่าเขาเก็บเอกสารคือเก็บอะไรอย่าง
จะเก็บบัตรประชาชนเก็บพาสปอร์ตของเราไว้
นั่นก็หมายถึงว่าคุณเดินทางมาถูกต้อง
ไม่ครับไม่ถูก
แล้วเขาเก็บไปทำไมไม่เข้า
เหมือนกับเขายึดไว้ครับมันมีข้อมูลของเราทั้งหมดมีที่อยู่มีอะไรประมาณนั้นคือเขายึดไว้เลยหลังจากที่ยึดไว้แล้วปุ๊บจะมีการให้เราเซ็นสัญญาหกเดือนครับเป็นอย่างต่ำ
สัญญาที่เป็นสัญญาการทำงานเหรอ
เป็นสัญญาการทำงานครับ
มันเอามาใช้กับกับต่างประเทศได้ว่าคุณไม่มีใบอนุญาตการทำงานไม่มีอะไรแล้วได้อ่านว่ามันมันบอกอะไรยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาจีนนะครับแต่ว่าก็หลักๆก็จะมี หน้าที่ที่เราต้องทำมีข้อกำหนดว่าต้องทำงานอย่างน้อยกี่เดือนนะครับแล้วก็มีข้อห้ามว่าถ้าเกิดอยู่ไม่ครบสัญญาหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะโดนอะไรบ้างแล้วก็มีเสียค่าอะไรบ้างประมาณนั้นนะครับถ้าอยู่ไม่ครบสัญญาหนึ่งเลยคือคุณต้องจ่ายค่าปรับหมายถึงว่าเป็นการปรับเงินเพื่อที่จะไถ่ตัวเองออกไป
นั่นก็หมายถึงว่าเราไม่สามารถออกไปได้ด้วย
ไม่ได้ครับต้องอยู่ในบริเวณของเขามันจะเป็นพื้นที่กว้างๆคล้ายๆกับโรงเรียนประจำอย่างเงี้ยครับอ่าซึ่งเราไม่สามารถเข้าหรือว่าออกตามตามใจได้มันต้องอยู่ในพื้นที่เท่านั้นถ้าอยู่ไม่ครบสัญญาคุณจะ ออกจะไม่ทำงานแล้วคุณก็ต้องไปหาเงินมาเพื่อที่จะมาซื้อตัวเองออกไป
แล้วถ้าเกิดคุณออกจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเกิดออกแล้วหนีเขาตามได้เงี้ยโดนครับโดนโดนซ้อมหนักเลย
เคยเห็นไหม
เคย
เขาซ้อมยังไง
เขาก็จะใส่กุญแจมือเลยครับอ่าเครื่องช็อตเครื่องช็อตไฟฟ้าแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายอะไรกันเกิดขึ้นผมเคยเห็นคนที่หนีออกไปแล้วเขาไปตามกลับมาได้ใส่กุญแจมือเข้ามาเลยครับแล้วก็พาเข้ามากลางออฟฟิศเลยในออฟฟิศเลยแล้วก็หวดกันตรงนั้นเลยครับอันนี้คือกรณีที่หนีออกไปแล้วเขาไปตามกลับมาได้เงี้ยเพราะว่าแต่ละคนที่ที่เข้ามาทำงานมันมีสัญญาแล้วก็เหมือนกับว่าเขาลงทุนไปซื้อคุณมาเพื่อที่จะมาทำงานเนี่ยแล้วคุณอยู่ไม่ครบคุณหนีออกไปเขาเสียหายเขาต้องไปตามกลับมาให้ได้
ในสัญญาเราต้องคืนเงินให้เขาเท่าไหร่
ในสัญญามันจะระบุประมาณสามหมื่นครับแต่เอาเข้าจริงๆเขาจะเรียกให้สูงไว้ก่อนห้าหมื่นหกหมื่นต่อหัวอย่างเงี้ยถ้าจะออกต้องต้องมีเงินมาให้เขา
แล้วเราต้องอยู่ให้ครบกี่วันกี่เดือนกี่ปีถึงจะหมดสัญญา
สัญญาเริ่มต้นอย่างต่ำเลยหกเดือนครับอย่างน้อยหกเดือนต้องทำทำงานให้ครบหกเดือนถึงหลังจากที่หมดสัญญาแล้วเขาจะถามว่ารู้สึกว่าโอเคไหมทำงานได้ไหมถ้าอยากอยู่ต่อคุณสามารถต่อสัญญาเพิ่มได้นะประมาณนั้น
นั่นก็หมายถึงว่าถ้าหมดสัญญาเราก็สามารถกลับได้
กลับได้ครับกลับได้ปกติเลย
อยากรู้จริงเจ้าของเป็นคนไทยหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับอันนี้พวกเจ้าของก็คือคนจีนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เคยเห็นไหมเห็นแบบเรียกอะไรนะเจ้านายเหรอ
ใช่ครับเขาก็ลงมาอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยแหละครับเวลาทำงานเวลางานเนี่ยเขาก็จะมาเป็นคนจีนเป็นเป็นวัยรุ่นเนี่ยครับอายุน้อยๆเลยเราเรียกเขาในนามบอสก็คือเขาอาจจะเป็นตัวแทนเป็นนอมินีหรือว่าอะไรก็ได้แต่ว่าคนรู้ว่านี่คือบอสเวลาเขามา
อืม
คุณต้องทำงานนะให้เขาเห็นนะ
เพราะว่ามีข่าวมาว่าถ้าเป็นผู้หญิงบางทีเอาไปขายตัวต่างประเทศเลยนะนี่คือเรื่องจริงป่ะไม่รู้
พวกที่โดนขายไปใช่ไหมครับมีมีการขายจริงๆแต่พวกที่โดนเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าไม่เอางานนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ทำงานไม่ได้ไม่ดูแล้วไม่เข้าท่าขายต่อไปไปที่เมืองอื่นออฟฟิศอื่นจะจะไปจะไปทำในหน้าที่อะไรก็แล้วแต่ขายเอาค่าหัวมันจะมีเคสหนึ่งที่โดนซ้อมเป็นเด็กวัยรุ่นนี่แหละแปดสิบเก้าที่เข้ามาทำโดนหลอกมาเหมือนกับว่าช่วงเงินเดือนออกเนี่ยกลางคืนก็ปาร์ตี้ไง
อืม อืม
กินเหล้ากินเบียร์สุดเหวี่ยงเลยแล้วเช้ามาไม่มาทำงานบอสให้คนขึ้นไปตามก็ไม่ลงมาไม่อะไรจนบอสต้องขึ้นไปขึ้นไปเองแล้วก็ใส่กุญแจมือเหมือนเดิมเอาเข้ามาในออฟฟิศเลย
อืม อืม
ก็ซ้อมกันตรงนั้นเลยครับพวกที่โดนอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ไม่ไม่ทำงานทำงานไม่ได้
อืม
แต่ถ้าใครที่ทำกำไรให้เขาได้มีมียอดมีอะไรให้เขาตลอดเขาเห็นว่าเออคุณทำงานให้ผมได้นะเขาดูแลอย่างดีเลยครับ
บอสคุณนะคือคนจีนมันก็ต้องมีเฮดที่เป็นคนไทย
อ่าเฮดในทีมใหญ่สุดก็จะเป็นคนจีนเหมือนกันครับแล้วก็คนจีนคุมคนไทยอีกทีนึง
แปลว่าคนจีนพูดไทยได้สื่อสารกับไทยได้
มีล่ามครับมีล่าม
อาน่ากำลังจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็คือทำให้ครบตามสัญญาดีกว่าอย่างนั้นหรอ
ใช่ครับหลังจากนั้นอ่ะจะอยู่ต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ก็ต้องมาคุยกับบอสอีกทีหนึ่ง
ทีนี้เราจะมาเข้าเรื่องของการทำงานแล้วก็ว่าอยากถามนิดนึงทำเว็บพนันเป็นลักษณะไหนเพราะคุณบอกว่าคุณเข้ามาแรกก็คือเข้ามาในเว็บพนันของจีน
ก็เป็นเว็บพนันออนไลน์ตามปกตินะครับเว็บพนันออนไลน์ทั่วไปมีการฝากเข้ามาเล่นมีการถอนเงินออกไปมีโปรโมชั่นต่างๆมากมายตอนผมเข้ามาทำได้สัก สองถึงสาม เดือนเป็นคาสิโนออนไลน์ปกติมีการดูแลลูกค้าอะไรปกติเลยพอเข้าเดือนที่สามอะไรเงี้ยบอสบอสเดินมาบอกแล้วว่าทุกคนให้เตรียมตัวโยกไปทำอย่างอื่นหมายถึงว่าเขาไม่ได้เปิดยาวค่ะเขาเขาจะปิดเขาจะทำการปิดเว็บออนไลน์นี้เพื่อที่จะไปเปิดไปเปิดอีกอย่างหนึ่ง
แล้วก็ปิดทำไมเพราะรายได้เว็บออนไลน์มันก็ดีอยู่แล้วมันไม่ดีเหรอรายได้
ต้องต้องต้องอธิบายก่อนว่าคนจีนเนี่ยเขาที่ทำสายดำเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆครับก็คือไม่ได้ทำอะไรยาวๆอะไรที่เป็นเทรนกำลังมาเงี้ยเขาก็จะทำตาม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 กันหมดอย่างช่วงนั้น แอปเงินกู้กำลังมาสามารถเก็บจากเหยื่อได้เยอะบอสก็เข้ามาบอกเลยว่าให้ทุกคนเตรียมตัวเปลี่ยนไปทำเงินกู้เราจะทำไปทำแอปเงินกู้กัน
ในมุมของคาสิโนพอบอยถามหน่อยทำคาสิโนรายได้ก็ดีอยู่แล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบอยู่ๆไปเปลี่ยนเฉย
อ่าก็คือช่วงนั้นมันมีอย่างที่บอกคนจีนเขาจะมีเครือข่ายมีอะไรของเขาใช่ไหมครับเขาเห็นแล้วว่าแอปเงินกู้เนี่ยสามารถทำเงินให้เขาได้มากกว่าคาสิโนทำแล้วมีมีเงินเข้ามาเข้ามาทุกวันทุกวันทุกวันจำนวนเยอะๆเนี่ยเขาก็เตรียมที่จะปิดไอ้เว็บคาสิโนตรงนี้ไปเพื่อที่จะเปิดเงินกู้ในในกลุ่มในเครือข่ายของเขาเนี่ยอะไรที่ทำแล้วมันได้ได้เงินดีอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกบอกบอกกันเขาก็จะทำตามตามตามกันอย่างคาสิโนเนี่ยก่อนปิดเขาก็จะแจ้งพนักงานทุกคนเลยว่าให้เราขายออกโปรโมชั่นเพื่อที่จะดูดลูกค้าให้มีการฝากเข้ามาเยอะอย่างก่อนจะปิดอย่างเงี้ยจะมีโปรโมชั่นว่าลูกค้าฝากเข้ามาเท่าไหร่รับไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือฝากเข้ามาหมื่นหนึ่งก็รับเพิ่มไปอีกหมื่นหนึ่งเพื่อที่จะให้ทำไงก็ได้ให้ลูกค้าให้ฐานลูกค้าที่เรามีอยู่ให้เขาฝากเข้ามาเยอะๆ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 แต่ว่าพอเล่นได้จะถอนเขาไม่ให้ถอนก็คือว่าจะให้แจ้งไปว่า รอระบบเพื่อทำการถอนนู่นนี่นั่นก็คือฝากเข้ามาเล่นเล่นได้แต่ถอนไม่ได้แล้วก็พอพอถึงวันครบกำหนดที่ที่จะปิดก็คือปิดไปเลย
แล้วก็ไม่ได้คืนเงินลูกค้า
ไม่มี
ผมถอนเลยอย่างนี้ได้ไหม
เขาไม่ให้ถอนครับ
เขาไม่ให้ถอน
ใช่เขาจะให้เขาจะให้ยื้อยื้อซื้อเวลาไปเรื่อยๆโดยการบอกว่าระบบมีปัญหาบ้างให้รอทำการถอนบ้างอะไรอ้างอะไรไปก็ได้
แต่เท่าที่คุณอยู่ในระบบณเวลานั้นช่วงนั้น
เฉพาะลูกค้าที่ที่ผมถืออยู่ที่ผมดูแลอยู่เนี่ยหลากหลายล้านเลยครับที่ฝากเข้ามาฝากเข้า
คนคนเดียวเนี่ยที่ดูแลอยู่
ใช่ครับ
ฝากกันเป็นล้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
คุณสามารถทำเงินฝากเข้ามาเป็นล้านได้เพราะฉะนั้นคุณก็ได้น่าจะได้ส่วนแบ่ง
ได้
มีเปอร์เซ็นต์ไหม
มี
สมมติหนึ่งล้านบาทแล้วคุณได้เท่าไหร่
หนึ่งล้านบาทผมจะได้ หนึ่งแสนหน่อยๆใช่ครับในออฟฟิศเนี่ยมีพนักงาน
ได้สิบเปอร์เซ็นต์เหรอ
สี่สิบถึงห้าสิบ คนเนี่ยทุกคนในแต่ละคนมีถังมีลูกค้าของตัวเองก็คือเขาจะขายขายโปรโมชั่นออกโปรโมชั่นให้ลูกค้าตัวเองลูกค้าที่มีอยู่ฝากเข้ามาให้เยอะที่สุดของผมคนเดียวเนี่ยหลักล้านแล้วคนอื่นๆอีกสี่สี่ห้าสิบคนเนี่ยก็บอยคิดดูว่ามันมันเยอะมากเลยนะ
ก่อนคุณปิดเว็บเงินจะเข้ามาแบบเข้าอย่างเดียวอ่ะไม่มีออกเลย
ไม่มีออกเลยเข้าอย่างเดียวครับ
โอ้โหพอปิดเว็บเสร็จแล้วยังไงต่อ
ลูกค้าก็ขาดการติดต่อไปเลยไม่ไม่มีการติดต่อลูกค้าอีกแล้วก็มาเริ่มทำเงินกู้ออนไลน์หลักการก็คือโปรโมทผ่านช่องทางออนไลน์ทุกช่องเลย
อืม
เหมือนกับว่าทำในนามธนาคารธนาคารหนึ่ง
อืม
อ้างตัวว่าเป็นธนาคารปล่อยสินเชื่อไม่จำกัดวงเงินอนุมัติง่ายไม่ตรวจสอบอะไรประมาณนั้นนะครับโปรโมทไปตามช่องทางต่างๆแล้วก็มีการยิงข้อความเข้าเบอร์ของเหยื่อคือเขาจะมีฐานข้อมูลของเขาอยู่แล้วคนจีนนะครับเขาก็จะเอามายิงเป็นข้อความสั้นๆข้อความแบบดึงดูด
ผ่าน เอส เอ็ม เอส เหรอ
ผ่าน เอส เอ็ม เอส ครับ
อ่าฮะ
ลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาก็จะมีแอดมินคอยเขาเรียกว่าคอยปิดก็คือคอยให้ลูกค้าสมัครอะไรประมาณนี้ลูกหลังจากที่ลูกค้าเข้ามาตามช่องทางต่างๆจากออนไลน์บ้างจาก เอส เอ็ม เอส บ้างเนี่ยจะมีแอดมินคอยรับอยู่แล้วแรกก็เขาจะให้ถามว่าต้องการกู้วงเงินเท่าไหร่เริ่มต้นขั้นต่ำที่ สองหมื่น สูงสุด สองล้าน ต้องการ อายอดเท่าไหร่เขาก็จะคุยกับลูกค้าปกตินะครับเหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่ทางธนาคารคนหนึ่งแหละหลังจากที่ลูกค้าสมัครมาปุ๊บส่งข้อมูลอะไรต่างๆมาแล้วจะมีการโทรหาลูกค้าเพื่อที่จะให้มันเนียนที่สุดนะครับ
ครับ
โทรสัมภาษณ์ว่าทำงานอะไรรายได้เท่าไหร่ที่อยู่อยู่ที่ไหนหนี้สินที่ต้องชำระต่อเดือนเท่าไหร่เท่าไหร่
ครับ
อ่ะเงินกู้ยอดเนี่ยที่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 ขอมาเนี่ยคุณสามารถจ่ายค้ำประกันได้ไหมก่อนก่อนที่จะถอนเงิน
อืมอืม
ถอนเงินจำนวนนี้ไป
อืม
ก็คือสัมภาษณ์ทั่วทั่วไปเพื่อที่จะให้ให้เหยื่อเชื่อว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อจริงๆเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารจริงๆทุกยอดเลยที่ติดต่อเข้ามาเขาก็จะเก็บเก็บ
อืม อืม
pattern pattern เหมือนกับทั่วๆไปเลยครับก็คือมีการหักค้ำประกันก่อน สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก่อนที่จะได้ยอดที่ขอหลังจากที่เหยื่อจ่ายเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีคนจีนที่เป็นเป็นหลังบ้านเขาก็จะคอยแก้ไขข้อมูลของเหยื่อเหมือนกับว่าเหยื่อกรอกข้อมูลมาอย่างเงี้ยเขาก็จะไปเปลี่ยนข้อมูลเปลี่ยนเป็นตัวเลขเลขนึงเลขบัญชีเพื่อที่จะให้มันผิดพอมันผิดปุ๊บอ่าลูกค้าก็จะถอนก็ไม่สามารถถอนได้เพราะว่าบัญชีมันล็อก
ครับ
ก็จะต้องมีการเก็บค่าปลดล็อกบัญชีเพื่อที่จะให้ระบบแก้ไขข้อมูลส่วนนั้นก่อนก่อนที่จะถอนเงินออกไปก็คือทุกๆครั้งที่จะเก็บที่จะเชือดเหยื่อเนี่ยเขาจะให้กรอกหูเงินที่ฝากเข้ามาเนี่ยยังเป็นเงินของลูกค้าอยู่นะฝากเข้ามาเพื่อที่จะยืนยันกับระบบเท่านั้นเงินทั้งหมดคุณจะได้คืนไม่ไม่ต้องห่วงจะมีการ
อืม ครับ
กำหนดปัญหาขึ้นมาปัญหาหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะให้เขาโอนเงินเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคนที่ติดต่อเข้ามายื่นยื่นยื่นกู้เข้ามาเนี่ยไม่มีใครได้เงินเลย
คุณเคยทำมากที่สุดในเว็บออนไลน์ที่ต่อคนดึงเงินมามากได้เท่าไหร่
ของผมคนเดียวนะแปดแสน
คนเดียวนี่นะ
ใช่ครับใช้เวลาสามวัน
มันกู้ยังไง
เขากู้ยอดแสนหนึ่งยื่นกู้มาแสนหนึ่งผมก็เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหมายถึงว่าเริ่มเริ่มต้นก็เก็บตาม step นั่นแหละครับอ่าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อ่าพวกหลังบ้านพวกบอสคนจีนเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าไอ้ลูกค้าคนนี้สามารถจ่ายได้ก็เรียกเก็บไปเรื่อยๆหาปัญหาขึ้นมาให้เพื่อที่จะให้เขาเงินโอนเงินขึ้นมา
โอ้โหอำนาจผมถามหน่อยคุณไม่สงสารคนไทยด้วยกันเหรอวะ
สงสารครับพี่แต่ว่านั่นแหละด้วยคำว่าสัญญาเนี่ยผมผมก็ต้องต้องมียอดให้เขาอะถ้าไม่มีมันก็มันก็ไม่ได้ครับมันต้องทำงานเพื่อที่จะให้มีเงินมียอดเข้ามา
คุณได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้ส่วนของคุณเท่าไหร่
แปดแสนผมก็ได้ได้กลับมาแสน
เขาให้คุณเลยจริงๆแล้วเจ้านั้นพอสามวันพอเขารู้แล้วโดนหลอกแล้วมีการคุยมีการอะไรต่อไหมคุณทำยังไงต่อ
ใช่เขาให้เลย หลังๆหลังๆเหมือนกับว่าเขาเขาหมดแล้วครับไม่ไม่มีแล้วเรารู้แล้วว่าเก็บไม่ได้แล้วเขาก็พยายามมามาตามที่อยู่ของที่เราเขาเขาจะเหยื่อจะพยายามขอที่อยู่ขออะไรที่ว่าสามารถมาเจอเราได้เงี้ย
อืม
มามาทำธุรกรรมกันต่อหน้าตรงหน้าเลย
อืม
เพื่อที่จะเอาเงินกลับเราก็ส่งที่อยู่ตึกสักตึกหนึ่งในกรุงเทพอ้างไปนัดนัดว่าพบนัดพบเวลานี้เวลานี้วันที่นี้
อืม อืม
ให้เหยื่อไปเขาก็ไปตามวันที่เรานัด
ส่วนคุณก็มีหน้าที่ทำงานคุณต่อ
อ่าก็มีคนอื่นมีเหยื่อเข้ามาอีกคนอื่นต่อไปเชือดไปอะไรคนอื่นต่อ
ใช้คำว่าเชือดเลยนะครับ ผลสุดท้ายทำได้กี่เดือนเกิดอะไรขึ้น
เงินกู้ทำได้ประมาณสามเดือนสี่เดือนเหมือนกันเป็นกับคาสิโนเริ่มเป็นข่าวเริ่มเป็นกระแสที่ฝั่งไทยมีการออกข่าวเตือนเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับแอปเงินกู้บอสก็มองแล้วว่ามันเริ่มจะตันทำต่อไม่ได้แล้วก็มาแจ้งพนักงานทุกคนว่าโอเคเงินกู้เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนไปทำรูปแบบอื่นนะทำเว็บหุ้นครับเป็นการเทรดออนไลน์
คุณนิกกี้ฟังไว้นะครับ <laughs> หุ้นเทรดออนไลน์ของคุณมาแล้วให้เล่าให้ฟังหน่อยลักษณะเทรดหุ้นของมันเป็นลักษณะแบบไหน
เป็นการเทรดระยะสั้นครับหกสิบวินาทีเขาเขาเรียกว่าเทรด future ก็เหมือนกับว่าภายในระยะเวลาหกสิบวินาทีเนี่ยหุ้นจะขึ้นหรือหุ้นจะตกให้เรามันก็คล้ายๆกับการแทงพนันเนี่ยครับว่าในระยะเวลาหกสิบวิเนี่ยหุ้นขึ้นคุณก็ได้เงินไปหุ้นตกคุณก็เสียเงินให้ลูกค้าแทงว่าขึ้นหรือลงสองอย่างเนี่ยก็มันจะมีกลุ่มไลน์ลูกค้าของเว็บเนี่ยครับแล้วก็ทุกๆวันจะมี นำลูกค้าเทรดอะ ดูอ่านกราฟอ่านเทรนแล้วว่าภายในหกสิบวิข้างหน้าเนี่ยมันจะขึ้นหรือลงลูกค้าก็จะแทงตามแทงตามแทงตาม
ครับ
มีจ่ายเขาไปบ้างไหมครั้งนี้
มีมีจ่ายมันก็จะไปเหมือนเว็บแรกที่ทำก็คือเลี้ยงลูกค้าให้ลูกค้าติดให้มีการฝากเข้ามาเยอะๆหลังๆก็เริ่มถอนไม่ได้ใครที่แบบไม้นึงเทรดไม้ละใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม้ละหมื่นไม้ละแสนเงี้ยพอถูกปุ๊บก็เริ่มก็เริ่มถอนไม่ได้เขาก็จะดองไว้ดองดองดองไว้แรกๆอ่ะถ้าเทรดได้ก็คือได้เงินตามปกติเลยมีการถอนมีการจ่ายปกติเลย
แล้วฐานลูกค้าก็บอยอยากรู้มันยังเป็นลูกค้าเก่าๆเหรอ
พวกทีมการตลาดพวกที่หาลูกค้าเนี่ยเขาจะไปแฝงตัวตามกลุ่มกลุ่ม Facebook ออนไลน์กลุ่มอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปโฆษณาว่าเทรดระยะสั้นทำกำไรได้จริง
อืม
ใครสนใจให้ติดต่อมาติดต่อมาหลังจากที่ลูกค้าติดต่อมาปุ๊บลูกค้าก็ยังไม่มั่นใจเงี้ยเราก็จะมีกลุ่มรองรับว่าเออคุณเข้ามาในกลุ่มนี้ยังไม่ยังไม่ต้องสมัครก็ได้คุณเข้ามามาแล้วก็มาดูบรรยากาศในกลุ่มดูการนำเทรดดูลูกค้าว่ามีการถอนได้จริงไหม
ครับ
เล่นได้แล้วถอนได้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้น
อืมอืม
ก็คือปั่นนะครับ
ครับ
ปั่นว่าเออเว็บมันปลอดภัยนะ
อืม
มันเล่นได้แล้วมันสามารถถอนได้จริงๆ
อืม
ทุกวันจะมีการนำเทรดวันละสองรอบ
อืม
รอบเที่ยงแล้วก็รอบเย็นก็คือทำทำทำให้เขาเห็นนะว่าว่าว่ามันว่ามันน่าสนใจ
อ่า
อ่า
ทำตรงนี้ไปเห็นบอกว่าไม่ใช่เป็นงานสุดท้าย
ใช่ครับ
งานนี้คือสุดท้ายแล้วนายทุนจีนบอสจีนปิดอีกเพราะอะไร
เพราะว่ามีในเครือข่ายเขาไปได้แนวทางใหม่แนวทางหนึ่งเขาเห็นแล้วว่ามันทำกำไรได้เยอะบอสก็รู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะลองอยากจะทำเงี้ยเขาก็ให้หยุดหยุดไอ้เว็บหุ้นนี้ไปแล้วก็ไปทำอ่า pattern ใหม่
pattern ที่สี่ทำอะไรต่อ
ก็เหมือนกับที่เพิ่งเป็นกระแสในบ้านเราไปครับ
คือ
ดี เอส แอล ก็คือ call center
call center มันมีกระแสนานมากแล้วนะสมัยโกบอยทำก่อนโควิดก็ทำที่โดนติดคุกไปก็เยอะ call center ลักษณะแบบไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือรูปแบบมันก็จะวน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 อะไรที่มันที่มันเป็นกระแสกระแสแรงๆอย่างเงี้ยเขาเขาเขาก็จะเอามาทำหมายถึงว่า กระแสมีผลตอบรับที่ดีเขาก็จะกลับมาทำเขาก็จะวนวนวนอยู่ช่วงนั้นอ่า call center รูปแบบ ดี เอส แอล อ่ะมันมันกำลังมาครับ
ครับ อืม
เหมือนกับว่ามันเคยมีมาแล้วก็จริงแต่มันก็มันก็เงียบไป
อืม ครับ
แล้วก็เริ่มมามาเริ่มช่วงเนี้ยที่มันที่มันเริ่มเริ่มหลอกได้อะไรได้มีมีมีเงินเข้าเขาก็จะกลับยกขึ้นมากลับมาทำใหม่วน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 
อืม มันก็แปลว่า
แปลว่าทุกวันนี้คุณยังทำ call center อยู่ยังไงมันมันมันกระบวนการมันทำยังไง
ก็คือ pattern ก็คือเขาจะมีเบอร์ลูกค้ามีฐานลูกค้ามาให้ก็เราทำทีว่าติดต่อไป
เออ
จากไปรษณีย์จาก บริษัทขนส่งพัสดุตกค้างนู่นนี่นั่นแล้วภายในจะเป็นของผิดกฎหมาย
ครับ
จะต้องมีการตรวจสอบมีการอายัดบัญชีนู่นนี่นั่น
อืม
จะทำเป็นทีมครับเป็นทีม
ครับ
โยนโยนต่อหลังจากที่ ติดต่อหาเหยื่อแล้วก็อย่างอย่างอย่างที่ทุกทุกคนรู้กันนะครับ
ครับ
เขาก็จะโยนไปให้คนอีกคนหนึ่งที่รับบทเป็นตำรวจ
อืม
เพื่อที่จะเชื่อต่อไปให้โอนเงินมาตรวจสอบดูดมาดูดมาดูดมาเรื่อย
สุดท้ายแล้วทุกวันนี้ก็คือยังทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่
ๆยังทำอยู่ครับ
ยัง
ยังทำอยู่ตั้งใจถามส่วนตัวแล้วจะกลับบ้านเมื่อไหร่
สัญญาของผมเนี่ยสามเดือนจะครบกำหนดสามารถสามารถออกได้แล้วผมก็คุยกันกับแฟนแล้วว่าไม่อยู่ต่อแล้วนะ
อา
ตั้งใจจะไปทำอะไรที่บ้านฝั่งไทยเรา
ก็คงไปเปิดร้านอะไรสักร้านหนึ่งเล็กๆอยู่ที่บ้านนะครับก็คือไม่อยู่แล้วปอยเปตไม่ทำต่อแล้วกลับบ้านเราดีกว่า
อืม แล้วผมถามหน่อยแล้วคุณออกมาอย่างเงี้ยคือคุณมีวันหยุดหรือมีอะไรยังไงบ้าง
ผมออกมาเอาจริงๆผมออกมาเนี่ยผมแกล้งทำเป็นขอขอออกมาเพื่อที่จะมาหาหมอมีอาการเกี่ยวกับคอเนี่ยครับ
อ่าฮะ
ก็เลยแอบออกมาซึ่งซึ่งเขาไม่รู้เดี๋ยวผมเดี๋ยวหลังจากสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยผมก็ต้องกลับเข้าไป
อันนี้โทบอยพูดตรงอยากจะกลับบ้านเราวะ
อยากครับ
เออแล้วทำไมไม่กลับ
ผมไม่ได้มาคนเดียวไงครับบ่อยๆผมมีแฟนมาด้วย
อ๋อแล้วแฟนตอนนี้อยู่ไหน
แฟนก็อยู่ข้างในแหละทำงานวันนี้ก็ทำงานปกติแล้วก็อย่างที่บอกว่าค่าซื้อตัวเองออกมันสูงแล้วผมกับแฟนเงี้ยสองคนที่ต้องเตรียมก็คือแปดหมื่นมันอย่างน้อยเพื่อที่จะซื้อสองคนออก
อืม
ถามจริงคุณได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่
เงินเดือนในสัญญาผมจะได้เดือนละสามหมื่นมันจะมีค่าคอมมิชชั่น
อืม
ตามยอดที่เราปิดมาได้เดือนหนึ่งก็ประมาณหกหมื่น
ก็คุณทำเดือนเดียวคุณก็มาสามารถซื้อตัวคุณได้แล้วสิ
ได้ครับแต่ว่าอย่างอย่างที่บอกว่าเขามีข้อมูลเราหมดเลยเขาสามารถตามเราได้อะไรเงี้ย
ถ้าเรากลับมาใจเขาจะไปตามเราได้ไงก็คือประเทศเราบ้านเราอะ
คนจีนนะครับมันเขามีเครือข่ายของเขาอยู่ทั่วเลยอย่างออกมาข้างนอกเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นเครือข่ายของเขาบ้างมันมีตำรวจเขมรที่เป็นคนของเขาด้วยอยู่ตามชายแดนตามอะไรเงี้ยถ้าใครออกไปเขาสามารถโทรติดต่อบอกได้เลยคนไทยลักษณะอย่างนี้อย่างนี้นะส่งรูปมาถ้าเจอจับกลับมาอะไรประมาณเนี้ย
ส่วนตัวผมนะครับเชื่อได้ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวไทยเป็นอย่างมากการเปิดโปงแก๊งมิจฉาชีพกลุ่มนี้ถ้าผมจะสรุปง่ายๆคือเริ่มจากการทำเว็บพนันพอมีกระแสก็จะเปลี่ยนเป็นกู้ผ่านออนไลน์แต่พอข่าวในประเทศไทยดังก็จะเปลี่ยนเป็นเทรดหุ้นและล่าสุดก็เปลี่ยนเป็นคอลเซ็นเตอร์คนที่ดูคลิปพวกนี้อยู่ยังจะมีคำถามอีกไหมว่าจากที่ท่านกู้เงินพวกมันไปแล้วท่านยังจะต้องหาเงินชำระหรือจ่ายมันอีกอยู่หรือเปล่าผมได้ข้อมูลมาจากน้องอำนาจครับเดิมทีแก๊งพวกนี้เป้าหมายจริงๆคือชาวจีนด้วยกันแต่พอรัฐบาลจีนปราบปรามและเอาจริงเอาจังทราบว่าถึงขั้นประหารชีวิตกันเลยทีเดียวทางนายทุนพวกนี้ก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นกลุ่มพี่น้องชาวไทยเราถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่รัฐบาลไทยเราจะจริงจังกับกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพกับกลุ่มพวกนี้ปราบปรามให้มันสิ้นซากให้มันเด็ดขาดเพื่อที่จะไม่ให้พี่น้องชาวไทยเราต้องโดนกระทำจากแก๊งกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มพวกนี้อีกต่อไป KoBoyKrush ลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ สวัสดีครับ